คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องแอดมินเก่ามาเชียร์ขอสวัสดีพี่น้อง FC สุโขสุคนเด้อครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อครับ ครับสวัสดีFC ต่าง ประเทศพร้อมเด้อครับผมครับอยู่ดีมีแห้งสุโขสุคนเด้อครับผมมื้อนี้แอดมินเก่ามาเชียร์มีแนวทางเลขความฝันของพ่อฝันแม่นมาฝากพี่น้อง FC เด้อครับผมครับ ก็เป็นยังไงก็ลองไปรับชมกันเนาะพี่น้องเนาะครับผมงวดวันที่ 16 มิถุนายนนี่ครับผมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับพี่น้องครับก็ขอขอบพระคุณพ่อฝันแม่นเด้อครับผมจากสมุทรปราการครับผมที่เมตตาให้แนวทางแบ่งปันแก่พี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์ครับผมไปรับชมแนวทางเลขความฝันของพ่อจากสมุทรปราการกันเลยครับ พ่อครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับพ่อ พอดีอัน ทำธุระเสร็จแล้วครับผมเลยโทรมาหาพ่อ <laughs> ครับ อัน เห็นแตะบานพอให้น้ำเชี่ย ซ่อมใหม่บ่พอขึ้นจังใดก็ เลขฝันติ เสียดาย
อัน มื้อนั้นนั่น ให้เจน้ำเชื่อเป็นวะ
ครับพ่อ
โทรไปหาเจน้ำเชื่อว่าเจ อันซื้อไว้ในเด้อ169ผมระวังสินะ
อ๋อครับผม
ฝันเกี่ยวว่าอัน ไฟไหม้โรงงาน อันเฒ่าแก่ใหญ่ผมนะ
งวดล่าสุดเห็นบ่พ่อ
วัดวังหันเดียวสามตัวตรงเลยเดียว
โอ้ยเสียดาย
บอกว่าลง YouTube นำแน่เด้อ ค่าว่าสั้นแล้วว่าน่ะเจน้ำเชื่อนะ
ใช่แม่นเราสิลืมนะครับมันหลายอย่าง
ผมบอกซ้ำนี่นึงดิ
โอ้บ่ได้บอกกันหลายความมาครับ
ผมบอกว่าบอกกันประมาณ นาทีสองนาทีเนี่ยมั้ง
โอ้
เดี๋ยวอันหนูสิลงอยู่วางสิแหม
ครับ
ว่าจะเริ่มเด้อกันฝันจังซี่นั่นออกแน่นอน100%ผมวางสินะ
สิแม่นเพิ่นลืม เสียดายพอได้หลายบ่ล่ะครับผม
ไว้ยังว่าซื้อแต่ลอตเตอรี่สามใบยังวะ
169เลยบ่ครับ
169เดียว
โอ้
คันแม่นสุเทียผมฝันจังซี่นั่น <coughs> ผมสิเคยอันซื้อ2,000คูณ2,000พุ่นดิ
โอ้เนาะพ่อ
แต่ว่าหวดนี่โชคใหญ่มากผมบ่ได้เอายังว่าเพราะว่าผมมัน ได้ซื้ออัน
ดวง
เอาโทรศัพท์นำเฒ่าแก่ ย่านบ่มีเงินจ่ายเพิ่นน่ะนะ
ครับ
บ่กล้าซื้อหลายมันมีรายจ่ายหลายอย่างอ่ะนะก็เลยบ่ซื้อ
น่าจะติดไว้จักหน่อยเนาะพ่อเนาะเสียดายคักเนาะ
ครับ
ครับทางนี้ก็ น้ำเชี่ยก็อาจจะลืมแล้วครับโอ้เสียดาย เอาพรแตะเก่าฝันแม่นดีบ่ครับผมดูบ่จังซี่
โอ้ยอัน เนี่ยที่เข้าพรรษานี่ฝันอีกแล้วดิ
อันนี่เราเห็นพอโทรมาก็เล่น อันมาบอกให้ฟังนี่น้ำเชี่ยจัง เมื่อไปลือเบิ่งสมุดโน้ตกับบ่รู้ครับผมแต่ว่าอันงวดวันที่16มิถุนายนนี่ พอฝันไปครับผม
ครับ ครับ
งวด
อัน วันนี้ผมฝันเห็นอันพ่อผม
อ๋อครับผม
ฝันเห็นพ่อผมว่าอัน เฮียนหลังนั่นนั่น จักแมนอยู่วังใดผมก็จำบ่ได้เพราะแมนอันเฮียนเพิ่นเด้
ครับ
แต่ว่าบัดนี้เพิ่นเบิดบุญไปแล้วเพิ่นฝันว่าเพิ่นอยากนอน เพิ่นนอนอยู่เทิงชั้นสองแต่ว่าไปนอนนำเพิ่นนั่นล่ะ
ครับผม
ในความฝันน่ะนะ
ครับ
ในความฝันนั่น เพิ่นก็เว้านำกันดีๆเพิ่น แต่ในคือเฮาคือเพิ่นบ่เบิดนี่แหละในความฝันนั่นแหละ
มึ ครับผม มันปกตินะพ่อเนาะ
คือเป็นปกติธรรมดาคือเฮานี่เว้ากันอยู่นี่ล่ะ
ครับ
บัดนี้ ผมก็เลยเว้าแห้งน่ะนะเว้าอยู่บ่อนเพิ่นนอนน่ะนะ
ครับ
กับหมู่กับเพิ่น แฟนหมู่นั่นล่ะ
ครับ
แต่ว่าอั่นสูสิหนีไปไสก็หนีเด้อกูสูนยางแห้งเด้อกูบ่ได้หลับได้นอนนั่นย้อนสูเว้าแห้งนี่กูอยากนอน สูสิหนีไปไสสูเอิ้นกูฆ่าสูตายเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้แหม
อืม ครับผม
ในความฝัน <laughs> เพิ่นศูนย์แห้งแต่ว่าผมมักงวดนี้เด้อ
เพิ่นศูนย์หลาย ครับผม
0990เด้อ
ศูนย์ยังวะครับ
ครับ0990ผมมักงวดนี้นะว่าฝันว่าผู้เฒ่าเพิ่นศูนย์แห้งนะ
อ๋อ0990
ครับ แต่ว่าอายุตอนเพิ่นเบิดบุญตอนเพิ่นเบิดบุญไปเนาะอายุเพิ่น82ปี
82
ครับ82บ่แม่นเพิ่นเกิดพ.ศ. 2474บ่แม่นบ่ตอนนั้น ผมว่าเป็นแม่นช่วงนี้เด้อเนาะ
ครับเดี๋ยวผมสิไปไล่ลงให้
ครับ
สิไปไล่ลบเบิ่งครับผม
เพราะว่าผมฝันเห็นเพิ่นแต่ก่อนผมฝันยามใดผมซื้อนี่ถือซุงวดเลยเด้82ข้างล่างส่วน
82 อ๋อหมายถึงถ้าเห็นเพิ่นนี่จะเกี่ยวกับอายุแม่นบ่ครับผม
ครับติเกี่ยวกับอายุกับพ.ศ.เกิดเพิ่นพร้อมมันล่ะ
ครับ
แต่ว่าผม ได้ยินผมไปถามมันผู้ใดดอกกันที่เป็นเพิ่นรุ่นพี่นะ
ครับผม
ผมได้ถามว่าผมได้ถามเพิ่นว่า พอผมเกิดอัน82ปีเกิดพ.ศ.เท่าใดผมได้ถามเพิ่นเพิ่นได้ว่าพ.ศ. 2404อัน74หรือเท่าใดนี่ล่ะได้ยินเพิ่นว่า
2 2474ติครับ
ครับพ.ศ.เกิดเพิ่นนั่นแต่ว่าผมได้ยินเพิ่นเว้าให้ฟังอ่ะนะอันที่ อันรุ่นพี่ผมไปถามรุ่นพี่เพิ่นเว้าให้ฟังนะ
ครับ เดี๋ยวจะลองไปไล่เบิ่งอีกทีหนึ่งครับผมสิได้ลงให้พี่น้องเบิ่งครับ
แต่ว่าผมฝันเห็นเพิ่นยามใดหัวนั้นผมฝันคือกันหัวที่ว่าออก09เห็นบ่
อ๋อก้อนหน้านี้จักหน่อยนี่ครับผม
ผม ครับผมฝันว่าเพิ่นกลับคืนมาแล้วเพิ่นพวกผมไปรอรถไฟรอรถไฟยังไงก็บ่เห็นออกจักเที่ยแม่นรถไฟที่ว่าได้ไปขี่นั่นแหม
ครับ
รอจนเที่ยง บัดนี้รอไปรอมาบัดนี้ พอจะ รอสิบ่ายโมงเนี่ยก็รถไฟแล่นออกกับพวกผมก็เลยขึ้นขี่รถไฟนั่นน่ะทั้งมวลทั้งนั่นพวก พ่อเนี่ยหมู่เพิ่นนั่นเพิ่นก็ม่วนอยู่ข้างล่างว่าซั่นว่ามันเป็นแม่น้ำอยู่วันหันว่าซั่นว่า
ครับผม
มันเป็นสะพานผ่านน่ะนะ
ครับ
ผ่านรถที่ตั้งรถไฟผ่าน บัดนี้ผมเลย เห็นเพิ่นว่าเพิ่นก็ไปหาปลามีแหมีกระคุนะ
ครับ
ผมก็เลยว่าโอ้ยฝันเห็นพอเนี่ยบ่ออก82ว่าตอนนั้นผมซื้อ82 28กลับกันบนรางมันเป็นมาออก09แหมข้างล่างนั่นแหม
อ๋อ ไปออกกัน09
เออที่ออก09ว่าท่านได้โดนวันนี้ช่วง2-3งวดที่ผ่านมานี่เนาะแม่นบ่
แม่นแม่นครับผม
เออนั่นล่ะ บัดนี้ผมฝันวันนี้ว่าเพิ่นศูนย์แฮงผมว่ามา90ค่ะเด้
90กับ82ครับผมกับพศเกิด
ครับ ครับ
คือเกี่ยวกับพอเลยเนาะครับผม
2882 เนี่ย ครับเกี่ยวกับผม
ครับ
ครับบัดนี้ครับตัวนี้นำกับ8558นำแหม
85 นี่
ผม 8558ผมก็ถือทุกปีเด้
อ๋อกันไว้ตัวหนึ่ง
ครับ2855 2258นี่เนาะ
อ๋อ582มันนี่เนาะครับเนาะครับผมเที่ยวเพิ่นให้เลขบน
ครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยที่ผมเว้าให้เจน้ำเชี่ยฟังที่ว่าผมถือโทษ
ครับ
500คูณ500นั่นดิ
ครับผม
ปีที่ผมซื้อ285มันออกกัน258เนี่ยคันแม่นถือโตตรงผมสิได้400,000นั่นแหม
ครับผม
นั่นแหละมันบ่ทันได้โดนปานใดได้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ผมซื้อ500ตอนนั้นถือโต๊ด500แล้วก็สองตัวอีก100นึงเป็น 600
ครับ เอาพอสมุทรปราการเด้อครับผมเพิ่นฝันแม่นครับ
ที่ว่านั่นล่ะที่ว่าผมโทรไปหาเจน้ำเชื่อดีๆนั่นล่ะ
ครับผม
ที่ผมบอกนั่นล่ะอันที่เบอร์อันนั้นโทรศัพท์นั่น ลงท้ายด้วย179นั่นเด้อ
ครับผม ผมเมมไว้แล้วครับผม
นั่นล่ะเบอร์ของผมนั่นล่ะ
ครับ เอาจังไดมีความคืบหน้าจังไดพอโทรมาอีกเด้อครับผม
ครับครับครับ
ครับ ลองเอาแนวทางเลขฝันพอสดๆร้อนๆนี่ไปพิจารณาเบิ่งก่อนครับผมใกล้ๆมือเดี๋ยวลูกจะตามอีกทีหนึ่งเด้อครับพ่อ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับพ่อขอบพระคุณหลายๆเด้อครับพ่อ
ครับสวัสดี
ครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณครับผม เอาครับพี่น้องครับผมก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะพอเพิ่นก็ฝันแม่นเด้อครับผมมาจากสมุทรปราการครับผมครับฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกับเก่ามาแชร์ในเด้อครับผมขอให้พี่น้อง FC สุขุสุขคนถูกหวยและเงินไปนำกันครับผม สวัสดีครับ